คือผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันคืออะไร จะเอาเยอะด้วยคราฟยากไหม เดี๋ยว คือผมอยากรู้แค่สูตรคราฟอะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ ก่อนเข้าไปดูคลิป ผมขออนุญาตคุณผู้ชมเลยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไอ้ต้นไม้บัง โอเค นะครับผมถ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูคอนเทนต์เกี่ยวกับ Minecraft The Lord of the Ring ได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft The Lord of the Ring ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ที่อะไรขึ้นจอวะ คือมันมีเส้นๆ ผมจะแก้เส้นๆนี้ไงอ่ะ ให้ตายเหอะ ปวดหัวมากเลยกว่าจะแก้เกม ให้ตัวผมนั้นกลับมาเล่นได้ ยากเย็นเหลือเกิน เดี๋ยวผมตายตรงไหน ผมน่าจะตายตรง แถวๆเนี่ยถ้ำในถ้ำใช่ไหม นี่ คือ จะเล่าอย่างนี้ฮะ คือตัวเกมอ่ะมันมีปัญหานะครับผมทำให้ EP 2 ออกช้า แล้วก็โลกเก่าเสียด้วย ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง สร้างโลกใหม่ แล้วก็เสกของที่ผมคิดว่าผมพอจำได้ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้แถมมานิดนึง ก็คือผมไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า เพราะตอนเนี้ยโลกมันกำลังเป็นเส้นๆแบบนี้ฮะ คือคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นเส้นๆแบบเนี้ย ผมก็พยายามยื้ออยู่นะครับผมพยายามยื้อฉุดกระชากว่ามันเป็นเพราะอะไร ตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาเส้นๆนี้ออกไง ผมลองตั้งดูก่อนปะ คือไม่รู้ว่าโลกมันจะพังหรือเปล่านะฮะ ก็ เอาเป็นว่าเรา เล่นๆก่อนแล้วกันนะฮะ ผมรู้ว่าคุณผู้ชมอยากจะให้ผมมาเล่น คือผมก็อยากเล่นฮะ มันเป็น modpack ที่ผมชอบ แต่ว่าถ้ามันมีปัญหาเยอะเนี่ย ก็ อาจจะบึ้มนะฮะ ดูดิ แต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าออกจากนี้แล้วจะหายหรือเปล่า ไม่หายด้วย โผล่มาเรื่อย โอเคฮะ ไม่เป็นไร มันไม่ได้ ติดหน้าจอขนาดนั้น โอ้ยผมยังไม่ได้คุยกับ คุณพี่ เขาเรียกอะไรนะ คุณพี่เขาชื่ออะไรวะ การดาบปะใช่ไหม นี่ดิ พี่ลงทำไมอย่างนั้นอะโอ้โห ไม่มีท็อตด้วย ให้ตายเหอะ คือของอ่ะอันนี้คือคาดคะเนนะฮะว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละผมอ่ะ โอ้โหใครปิดไปเน็ตผมหรือเปล่ามันมืดจังวะ ไปไหนแล้ว อยู่นู่นเหรอโอ้พี่มาเกิดอะไรตรงนี้นะพี่ เอ้า Good day What the hell มึงรีบไปไหนวะขุดถ่ายก่อน เฮ้ย นี่มันของดีผมขอเก็บแป๊บหนึ่ง อ้าวอ้าวอ้าว คือถ้าซีรีส์นี้อยู่ดีหายไป ผมหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจผมนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันหายแต่มันไปเองแล้วมันก็ไม่มีเลเวลแล้วด้วยนี่หว่าโลกนี้ตายแล้ว โอเคเอาเป็นว่าผมจะพยายามซ่อมให้ถึงที่สุดนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าออกเกมเข้าใหม่จะหายไหมแต่ผมกลัวออกเข้าใหม่แล้วอาจจะไม่ได้กลับเข้ามาอัดอีกขออนุญาตเล่นไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคเราจะไปสำรวจโลกของ Hobbit นะครับผมโลกของ Hobbit ก็ จะมี map ที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมก็จะมี แต่ละเผ่านะครับผมก็จะมีโอ้ my god เยอะเหมือนกันเนี่ยแต่ละเผ่าก็จะมี ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็แต่ละเผ่าก็จะอุ้ยแต่มีหลายเผ่าอันนี้อาจจะเป็นที่อยู่ของ ออร์คอ่ะมนุษย์เอลฟ์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมีเหนือตกใต้ แต่แถวนี้เหมือนจะไม่มีนะใส่มาทำไม โอเคมันก็ประมาณนี้ ที่ผมเอานี้มาเพราะว่าการวาร์ปแต่ละครั้งนั้นน่ะ มันใช้ กดปุ่มอะไรนะลืมละตัว K ตัว J ตัว L อ่ะ การวาร์ปมันคือมันสามารถวาร์ปได้ฮะ อย่างเช่นจุดตรงนี้ อ่ะเราสามารถที่จะกด F วาร์ปไปได้เห็นไหมฮะแต่ว่ามันก็จะบอกว่า30 นาทีนะถึงจะสามารถวาร์ปกลับได้อีกครั้ง เพื่อลดเวลาตรงนั้นนะครับผมก็เลยจะเอาตรงนี้เป็นแท่นวาร์ป ไว้ตรงประตูตรงนี้ เผื่อวันใดเรากลับมานะครับผมก็จะปักจุดตรงนี้ไว้แล้วก็ mark ไว้ด้วยก็ดี เดี๋ยว mark ไว้ด้วย เดี๋ยวนะมันกดปุ่มเลยวะเมื่อกี้ผมกดปุ่มเลย อ๋อปุ่มตัว L โอเคบอกคุณผู้ชมไว้ ไม่จริงผมบอกตัวเองเนี่ยแหละ กลับบ้านนะผมจะเขียนไว้ว่ากลับ บ้าน โอเค อันนี้คือจุดกลับบ้านเราสามารถที่จะวาร์ปมาได้ฉะนั้นไอ้แท่นเนี้ยผมไม่เอาไม่ใช้ละ อันนี้เราต้องคุยกับเขาก่อนเขาจะให้สมุดเรามาไหม หรือว่าเขาให้มาแล้ว ไงเจ้าหนูเจ้ากำลังมองหาการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่อยู่สินะแต่ก่อนที่เจ้าจะไปข้าจะบอกว่าโลกนี้มันอันตรายก่อนเจ้าจะไปข้าขอแนะนำเอาสมุดเล่มนี้ไปเพื่อแนะนำการเดินทางให้แก่เจ้านะนี่ไง สมุดผมมา สมุดเขาบอกว่า โอเค เหมือนจะพูดคุยกับคนหรือเปล่า ไม่รู้แฮะ อันนี้คือฮอบบิทนั่นเองนะจ๊ะไฮฮิโรโกะ ดีฮะโอ้โหทำไมพี่เวอร์ชันเบอร์ใส่ผม แต่อันนี้ที่เราอยู่จุดแรกจะเป็นของฮอบบิทนะฮะซึ่งฮอบบิทจะไม่ค่อยมีอะไร จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักสงบ เผ่าพันธุ์นี้รักสงบนะฮะเขาก็จะเจียวจ้าวเจียวจ้าวแต่ว่าดูเหมือนพวกเขาไม่ค่อยเดินเลยเนาะอุ้ยกินได้ขออนุญาตโซยเลยแล้วกันนะฮะ คือผมไม่ได้โอเค นึกว่าแบบเขาไม่เดินกันแล้วยืนอยู่เฉยๆอะฮอบบิทนะฮะผมค่าความสัมพันธ์เราก็จะมีอยู่ข้างบนมุมจอตรงนี้ เป็นค่าความสัมพันธ์เราสามารถที่จะทำ quest นะครับผมแล้วก็เราก็จะสามารถที่จะจ้างเขาเรียกว่าจ้างทหารไม่ใช่ฮอบบิทก็ไม่เรียกว่าทหารเขาเรียกว่าจ้างคนงาน เอาไปเป็นทหาร <laughs> ไม่ต่างอะไรกันเลย โอเคเก็บเชือกโอ้ my god ผมอยากจะจัดของมากเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ผมจะขอที่ทำบ้านก่อนละกันเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยถ้าไม่ทำนี่ลำบากแน่เลยเราจะได้มีจุด warp ไป warp มาขอกินข้าวโอเคเหมือนเข้าบ้านแล้ว frame จะตกแวบๆนิดหน่อยเอ้ยมันก็ต้องตกอยู่แล้วแหละปรับไปที่นั่งไอ้นี่นี่ <laughs> อ่ะประมาณนี้เนี่ยเอาซะสูงเชียวฮอบบิทพวกนี้ก็จะมา แต่ว่าต้องรอพวกเขาให้เราให้ quest เรา ก็คือจนกว่าที่พวกเขาจะขึ้นรูป จนกว่าที่พวกเขาจะขึ้นรูปลูกหมายตกใจบนหัวนะฮะ หาจุด นี่คนนี้ อันนี้เป็นนายอำเภอปะเขาจะถือตัวไหนที่ขายของเขาก็จะถือแบบเหรียญไว้อะซึ่งอันนี้ผมจะไม่เสียเวลาเดินแล้วกันนะ ผมจะขออนุญาต warp เท่าที่เคยจำได้ ผมอยากจะ warp ไปอ๋อเอาไงขึ้นบนหรือล่างดีวะ เอางี้ผมไปข้างบนแล้วกัน10 วินาทีห้ามขยับ และภายใน30 นาทีเอ้ย30 30 นาทีถูกแล้ว30 นาทีเราถึงจะ warp ได้อีกครั้งหนึ่งปั๊บเผื่อไอ้เส้นแม่งหายไปด้วยเพราะที่นี่เป็นฮอบบิทเหมือนกันเหรอโอ้ก็โอเค ก็ถือว่ายังมีฮอบบิทให้เราได้พูดคุยกัน แต่เส้นๆยังไม่หายผมว่าจะบอกว่ารบกวนนิดนึงนะฮะ ก็เอาเป็นว่าทนไปก่อน เดี๋ยวจัดการให้ <laughs> มอดไม่ปิวอีกรอบหนึ่งก็ทำจนท้อแล้วบางที โอเค อยากได้อ่านนะฮะตอนนี้จะได้มีม้าขี่ แล้วก็มีเชือกแล้วตอนนี้ นี่ก็จะเป็นนายอำเภอฮอบบิท ฮอบบิทก็จะมีคนที่ ขายนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผม ถ้าเอาง่ายๆผมแนะนำ ผมไม่ได้แนะนำหรอก คือผมอยากหา <laughs> ร้านค้า เราจะได้มีเงินใช้กัน แต่ฮอบบิทเขาไม่ค่อยจะ ขายอะไรนอกจากผลผลิตละมั้ง สำหรับนี้ก็ขออนุญาตเดินทัวร์นะครับผม มีอะไรเลย อันมาก็ไม่มี no fucking shit no เอาลืมไปเลยว่าวิ่งมันมี stamina คือตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ซอมบี้อยู่ด้วยนะฮะ ก็เลยอาจจะ คลิปลงช้านิดนึง อันนั้นน่าจะเป็นอะไรที่แปลกๆนะ โอเค มีโปรเจกต์ซอมบี้ของ Minecraft ด้วย อันนี้คือคนที่แบบทำ quest เขาก็จะเอาแบบ MUG อ่ะ เราก็มาดูดิ คือผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันคืออะไร จะเอาเยอะด้วย craft ยากไหม เดี๋ยว เอา คือผมอยากรู้แค่สูตร craft อะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ พี่ผมให้ เอ้ยผมจะเอาไอ้นี่ออกไงวะ ผมลืมไปละไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา แม่เสียงนี้หายไปซะนาน ก่อนที่คุณผู้ชมจะปาใส่ผม หรือกล่าวโทษผม ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมจริงๆนะครับ เนื่องจากตัวเกม The Lord of the Ring เนี้ยปัญหามันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ผมคิดว่าเฮ้ยเวอร์ชัน 1.17.10 มันคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วมั้ง แต่จริงๆแล้วมันมีครับ เพราะว่า mod บางตัวมันตีกันเอง นะครับผม การที่ผมพยายามเร่งเกมให้ไวขึ้นเนี่ยผมต้องขอโทษคุณผู้ชมจริงๆ ผมไม่มีวิธีอื่นที่จะทำให้เร่งโปรเจกต์นี้ให้มันจบไป อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีสูตรโกงเล็กน้อย แต่ไม่มากจนเกินไปครับผม กดตัว U โอเค ผมจะไม่โกงนะฮะ ถ้ามันไม่จำเป็น ไปแล้ว ถือว่าเราก็จะได้ค่าประสบการณ์เอ้า ทำไมมันลดอ่ะ อ๋อ มันขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ของเต็มฮะ ต้องหาบ้านโดยด่วน แต่เมื่อกี้เห็นอะไรใหญ่ๆตรงนี้ไหมฮะ มาดูกันว่ามันแตกต่างจากอันนี้ยังไง อ้าวไม่ใช่ มันก็เป็นบ้าน อันนี้แค่เป็นเสาขึ้นมาเฉย โอ้ยคนเรา ตอนนี้เขาบอกว่าของเราเต็มอะ ไปหาไอ้นี่ดีกว่า แล้วเราก็สร้างบ้านเถอะฮะ หาร้านค้าขายของ คือถ้าผมเล่นมุมมองเนี้ย คุณผู้ชมจะปวดหัวไหม ไม่รู้ฮะ แต่ผมก็ จะไว้ขี่ม้าแล้วกันมุมมองเนี้ย ปกติเล่น Minecraft ไปก่อน เอาหลักสามัญประจำบัน ประจำบันเด้อ นี่ฮะ คนขายของเขาจะอยู่ข้างบน คือคนขายของเขาจะเป็นตัวละครที่จะถือเหรียญอยู่แบบนี้ แต่นี่คือเขาจะขายแค่ นี่ ข้างล่างคือเอาของมาขายได้ อุ้ยอันนี้ดีนะ เอาอันนี้มาขายอ่ะ โอเคเลย แล้วก็เขาขายเชือก ขายเมล็ดข้าวขายของกากจังวะ ไม่ขายของกากเหมือนแม่พี่ชาย ทอกหน่อยอ่ะ อันนี้คือเอาเหรียญไปแลก ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย อันนี้มี bone meal แต่ bone meal ก็เหมือนจะ craft ยากนะ มันไม่มีวิธีทำนี่ ตัวนี้ อุ้ย นี่ขายได้9 บาทนะ ถ้าเราทำ โว้วโอเคอยู่ แต่เราก็น่าจะต้องอยู่แถวนี้ก่อน ใช่ไหมเจ้าหมูน้อย ต้องมี สถานที่ที่ทำให้เราชื่นใจเวลาอยู่นี่ โอเค ถ้างั้นก็คงต้องเป็นแถวๆนี้แหละ ไม่ไกลไม่ไกล จัดเลยละกัน นี่ผมจะโชว์ การสร้างบ้านแบบโคตรคูล อ้าว 3อ่ะ ตัดไปก่อน 1 2 3 ปั๊บ อ้าว ดินหายไปไหนอะ เอาเป็นเรื่องละ นี่ประมาณนี้ ก็ ปึ๊บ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  ทำยังไงก็ได้ตอนนี้ให้มันดูเป็นรูปทรงบ้านนะฮะ คือผมจะเก็บของแล้วก็ออกไปสำรวจต่อ แวบชแวบชแวบอุ้ย เอาไปกันใหญ่แล้วทีนี้ ปั๊บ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  คืออิฐอันนี้มันสวยมาก ดูดิ โคตรสวย อยากให้มันอยู่ในแบบไอ้นี่จริงๆอะ ตัวเกมจริงๆอะมันสวยมากเลยนะ ผมชอบอะ คือก่อนหน้านั้นอะคือเคยอัด part 2ไปแล้วฮะ แล้วก็สร้างบ้านทรงนี้แหละ แม่ง พังทุกอย่างชีวิต น้อย น้อยเป็นอย่างมาก ครับมา อ่ะ เดี๋ยวหมุนไปฝั่ง ปึ๊บ อันนี้คือบ้าน อันนี้คือเขาโครงบ้านก่อน เพราะว่าผมน่าจะ ทำได้แค่นี้แหละ จริงๆผมลงมอดนี่มาด้วยนะฮะ เป็นมอดที่ช่วยให้เราวางบล็อก ได้ไวขึ้น นี่แบบนี้เห็นปะมันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ แต่ผมต้องอัพขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก่อน แวบแวบ ปั๊บ อันนี้ขึ้นมาแล้วก็ ต้องกระดกขึ้นมา ปึ๊บ แล้วก็แปะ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 เนี่ยฮะสะดวกสบาย มึงเลิกร้องดิ หม้อหึมหม้ออยู่นั่นแหละ คือตัว ฮอบบิทมันจะเป็นจุดเริ่มเป็นหมู่บ้านที่เราจะเริ่มต้นหมู่บ้านแรกใช่ไหม แต่ผมชอบมอดนี้คือมันมีความสัมพันธ์แบบ เยอะมากคือสร้างได้เยอะฮะ สามารถที่จะไปอยู่ฝั่งออกก็ได้อยู่ฝั่งไหนก็ได้อุ้ยอันนี้ผมมี จัดเลย สวย ก็คือมีตัวเลือกให้เราว่าเราจะทำอะไรกับชีวิตนี้ อยู่ฝั่งนี้ก็ได้อยู่ฝั่งนู้นก็ได้เอาที่เราสะดวกอุ้ยเจอหนังสือเยอะอย่าเจอหนังสือเยอะได้ปะ ขี้เกียจแล้วมานั่งทำเนี่ย <laughs> เยอะเหมือนกันนะ เนี่ยจะเป็นคนงานแบบนี้ฮะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า สั่งให้เขาไปไอ้นี่ยังไงโอ้ยนี่ ไอ้หูไม่มีดิ เดี๋ยวค่อยได้ปะ ขอต่อเติมบ้านนิดนึง แม่งโคตรสวยเลยอยากได้ ขอเลยปะ อุ้ยมันเป็นแบบประตูเนี่ยเหรอ อุ้ยเอาดี ขอแล้วกันนะ ดูดิโอ้โห ติดอีกนิดอีกนิดนึง นี่วัวมันเดินเข้าไปทำไมอ่ะ เนี่ยโอ้โห ก็ติดอันนี้ไป เอ้ยอะ หึมง้ออะไรเฮ้ย มันเล่นนะเนี่ยอันนี้ดูดีอันนี้ดูดี อันนี้ดูดีโอเคผมตั้งอันนี้ไว้ แล้วก็ ขออนุญาต เซฟจุด เกิดเราไว้ตรงนี้ กดตัว L ซูมเข้ามานิดนึง กดปั๊บ checkpoint H O M E 1โอเคเราก็จะมีกลับบ้านกับ home 1ตรงนี้ ผมว่าฮอบบิทน่าจะเป็นเมืองตรงนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นเมืองข้างในฮอบบิท อันนี้จะเป็นชานเมือง แบบตรงกลางก็คือน่าจะเป็นแบบเมืองใหญ่ What the ไม่เป็นไร เฮ้ย ว้าวโอเคงั้น ระหว่างเนี้ยผมจะสร้างความสัมพันธ์กับฮอบบิทไปก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ออกสำรวจเพราะว่าถ้าผม ให้คุณผู้ชมดูว่าเราทำ quest อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนฮะ เกมกูได้ cast อีกรอบหนึ่ง <laughs> กลัวมันยาวไปเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรนอกจากการเดินทำพวกนี้เปล่าจริงๆคือผมจะใช้เสกพวกนี้แล้วก็ทำไป นี่แหละความลับของผม เพราะว่ามันเป็นบ้านจุดเริ่มต้นไง ถูกไหมล่ะ นี่เผาไป โอเคแล้วก็เก็บของที่เหลือเข้าตู้ แม่งไม่ได้ใช้หรอก อันนี้ เดี๋ยวเอามาไว้อุ้ยแอบเปิดดู spoil หยุด ร้องได้ไหม โอเคงั้นระหว่างนี้ก็ ทำ quest ดีกว่าฮะแล้วก็ จะได้มีทหารไปบุกเขาด้วยจะได้มีตังค์ ผมจะไล่ดู quest ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอย่างอันเนี้ยใช้ copper ซึ่ง เหมือนร้านข้างบนที่ขายอ่ะก็จะมีขายพวกนี้ปะ เออนี่จำไม่ได้ด้วย มีปะเหมือนจะเห็นแวบๆเป็นแร่วะต้องใช้แร่2อันนะไม่มีอะดิ มันจะเป็นเรื่องตรงนี้แหละแล้วผมต้องใช้แร่ มีแบบตัวไหนให้ quest ง่ายกว่านี้ไหม คือใครไปไหนแล้วใครมาปลูกตรงนี้ข้างนอกเป็นโรคอะไร ลงไปเลย เฮ้ยคนนี้โอ้โหเนื้อหมูอันนี้ชอบ เอาไปเลยสวย เอาละเราเริ่มเพิ่มฟูในการทำ quest คนนี้เป็นพายไหมถ้าจำไม่ผิด ไก่ไว้ เอ้ยไม่ได้กิน เจ๊จัดไปไก่อีก เฮ้ยเริ่มรวยนะ แต่พอมันขึ้นเป็น friend ใช่ไหมก็จะอาจจะซื้อทหารได้แหละนี่เป็น quest ธรรมดาเอาไปได้เลยปั๊บ ว้าวขึ้นไวมาก อย่างกับเปิดสูตรโกง จริงๆก็ไม่ได้มีใครเปิดสูตรโกงเลยนะ มี quest อีกไหมฮะอันนี้ขอ quest หน่อยได้ไหม ขอ quest หน่อยครับ อุ้ย เอาอะไรนะ ไม่เธอเอาอะไรนะอ๋อนี่ไง ก็อย่างที่บอกครับว่าก็ไม่มีใครได้เปิดสูตรโกงในการทำ quest นะครับก็ถือว่าดูเพื่อความสนุกนะครับผมอย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นการดึงเวลาซึ่งผมบอกเลยนะถ้าคุณผู้ชมเล่นจริงๆแล้วก็ทำตามกฎของเกมทุกอย่างผมบอกเลยมันโคตรดูดเวลาจริงๆแต่ว่าด้วยผมต้องรีบเร่งจบตัวนี้ด้วยเพราะว่ามีโปรเจกต์อีกหลายอย่างที่ต้องทำอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ใกล้ขึ้น friend แล้วอ่ะ มี quest ให้ผมอีกสักอันหรือเปล่า เนื้อหมูเก็บไปด้วยเคยหิว มีอีกปะมีอีกปะ มีคนไหมเธอมีอีกไหม โอ้โห อันไหนเนี่ย อ้าวใช่เว้ย ขึ้นเป็นเพื่อนแล้วฮะ อันนี้คือได้ของมาจะเป็นอะไรเอ่ยตังอุ้ยอันนี้เป็นเป๋าตังได้เลยนะ โอเค อ่ะจ้าระหว่างนี้แล้วก็ ตอนนี้คือของมันเยอะแล้วแล้วก็เอ้ยเรามีค่าแต้ม เป็นเพื่อนกันตอนนี้สามารถที่จะ น่าจะจ้างคนงานได้แล้วนะ เท่าที่จำไม่ผิด ใช่ไหม ก็ต้องลองเดินดูแต่ผมจะต้องเอาหนังสือนี้ไปด้วย อันนี้รีมูฟอีกแหละ ไม่เป็นไรรีมูฟไป ทำไป9 quest แล้วอะ ออกเดินทางกันดูปะล่ะ อุ้ยมีอีกเหรอ จัดไป ได้หนังสือมาอีกอะ แม่ อุ้ยขออนุญาตไล่ทำ quest แล้วกัน เพราะว่าเอ้ยมีด้วยเหรอเอ้ยไม่เคยเห็นนะ เอาเป็นว่าสั้นๆเลยนะครับหลังจากนี้ผมก็จะทำการทำ quest แล้วก็ออกเดินทางเพื่อที่จะหา ที่เขาเป็นเหมือนบ้านที่เขา จ้างคนนะฮะก็คือเราจะจ้างทหารได้แล้วตอนนี้ คือช่วงนี้มันจะเป็นการที่ออกเดินทางอย่างยาวเลยฮะถ้าผมตัดออกไปมันน่าจะประมาณสัก เกือบ20นาทีได้คลิปเลยอาจจะสั้นหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวครับ part 3เดี๋ยวผมจัดเต็มให้ คือไอ้ที่ผมหาเนี่ยมันจะเป็น มันเหมือนบาร์แล้วก็จะมีคนขายคอยแบบขายแรงงาน <laughs> พูดไปอุ้ย อ๋อนั่นเจอแล้วเจอแล้ว แต่ก็ต้องลุ้นอีกว่ามันจะมีคนขายของข้างในหรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้วโอ้ ดีแล้วดีแล้ว วิ่งมา เขาเรียกว่าค่อนข้างไกลตอนแรกก็ไปตรงนี้ตรงนี้สรุปแม่งอยู่นี้ แต่มีมันสุ่มเกิดนะฮะต้องไปวิ่งแถวแถวข้างนอกอะ วิ่งตามถนนไม่ค่อยเจอ ขอให้มันมีคนที่ขายของ ขายมนุษย์มนาให้เรา ได้ไหม อ๋อ โอ้มีอ๋อนี่คนนี้คนนี้ นี่คนนี้เขาจะ ขายคนแบบเทรดให้เราอย่าง39 79 บาทอะไรเงี้ย เนี่ยค่าความสัมพันธ์100แล้วก็สามารถซื้อคนกับเขาได้ โอเค ซึ่งฮอบบิทอะผมไม่แน่ใจว่ามีกี่คน ที่จะสามารถซื้ออะไรพวกนี้ได้ จัดไป เหมือนจำได้ว่ามันมีหมวกปะ ไม่มีหรอวะ โอ้ Good morning ฮิโรโกะโอเคดีฮะ มันจำได้มันมีหมวก นี่เจ้าหมวก ใส่ไป จึ๊บใส่ไม่ได้เหรอ นี่ ดูดีฮะ อันนี้บอกเลยว่าใส่หมวกแล้วดูเท่ขึ้นมา โคตรเฟี้ยวฟ้าว เฮ้ยผมกินแล้วไปอ่ะ มาไหนๆก็ไหนๆ ผมจะขออนุญาตซื้อทหารหน่อยละกัน แล้วเรา ต้องหาอ่านเดี๋ยวเราคราฟก็ได้หน่อย นี่อย่างอันนี้79 บาทเราจะซื้อได้ประมาณ ขอสัก4คนได้ปะ เออ4คนพอดีเลย ขี่ม้ากันหมดด้วย น่ารักมากมานี่มานี่มานี่ แต่เขาตามมาเองอ่ะโอ้โหฝนตกเตรียมตกไปดิฮะจังหวะนี้ นี่โอ้โหทหารเซตแรกของเราฮะอันนี้ แต่ว่าพวกเขาจะไม่มีอุปกรณ์นะเราก็ต้องมาใส่อุปกรณ์ให้เขาก็คือกดทอล์ก กดอันนี้ ปึ๊บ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  ปุ๊บ นี่เหรอนี่ใส่เกราะ มันมี skill มี up level คือเกราะก็ต้องใส่เกราะดีๆให้เขานิดนึงนะฮะเขาจะได้ตายกันยากๆหน่อย นี่โอ้โห ไม้ อะไรวะเนี่ย ปั๊บ โอเคถือว่าเก็บตกเงินเล็กๆน้อยๆก่อนกลับบ้าน ก็ไป ได้มา90ทหารยังอยู่นะ อยากจะใส่ชุดเกราะให้เขาแล้วอ่ะต้องกลับบ้านแล้วล่ะนี่เล่นมาชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย แอปเปิล ปั๊บ โอเค ก็คืนไป เอาว่ะ ก็ โอเคงั้น part หน้าเราก็คงจะต้อง ถ้าเกมไม่พังอะนะฮะ เราก็คงจะ ทำชุดเกราะแล้วก็ออกไปสำรวจข้างนอกเมืองฮอบบิทนี่แหละ ในนี้มันก็คงไม่มีอะไรแล้วในฮอบบิทนะฮะก็วันนี้ก็ขออนุญาตพักก็จะเป็นเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ ไปดีกว่า จะเราวับกลับบ้านด้วยก่อนจบ กลับบ้านแบบกลับบ้านจริงๆ ปั๊บแล้วเขาก็จะตามเราไปใช่หรือไม่ ปึ๊บ อุ๊ยเสียงเหมือนเจ็บ ถึงบ้านเรียบร้อยปลอดภัย โอเคทหาร เจอกันฮะ